การที่เราเป็นวัยรุ่นแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปแบบคิดที่จะน้อยใจหรือว่าคิดเสียใจนะคะ ที่แบบพ่อแม่จะดูไม่สนใจเราหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมองที่ว่าท่านมีความแบบท่านอยากให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็อยากให้เราที่จะเพราะว่าถ้ามองในมุมจริงๆ เราก็ไม่ได้อยู่กับท่านตลอดไปถูกไหมคะ เราก็ต้องมีชีวิตของเรา ซึ่งเราก็อยากให้ เอ่อเราที่จะเข้าใจ ท่านเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เราก็ทำงานหนักถูกไหมคะ ก็ควรจะแบบช่วยกันไปช่วยประคับประคองกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมด็อกเตอร์กากแห่งช่อง ด็อกเตอร์กาก Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง ด็อกเตอร์กาก Talk นะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ด็อกเตอร์กากจะมา นั่ง talk พูดคุยกับแขกรับเชิญนะครับ วันนี้ <laughs> เป็นคลิปแรกและได้เกียรติได้รับได้รับเกียรติจากลูกสาวคนโตนะครับ น้องอลิสานะครับ วันนี้โดนคุณพ่อจับมาพูดคุย ลงคลิปนะครับ เป็นคลิปแรกใน ช่องของด็อกเตอร์กาก แล้วก็อยู่ใน playlist ด็อกเตอร์กาก Talk นะครับ เดี๋ยวเราลองติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป นำเสนอแล้วก็ไปขอพูดคุยกับแขกรับเชิญต่างๆ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเขานะครับ แล้วก็ ให้เขาได้มาแสดงความคิดเห็นในช่องของผมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ คลิปเปิดหัวเลยนะครับ คลิปแรกแล้วก็ได้ลูกสาวคนโต มาพูดคุยด้วย แล้ววันนี้ครับพบกับน้องอลิสาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 ก็คุณพ่อมาบุกถึงห้องนอนเลยนะครับ แล้วก็มีหัวข้อเล็กๆน้อยๆคุยกันครับ ก็ ช่วงนี้ปีนี้ลูกสาวก็อายุครบ สิบเจ็ด แล้วก็จะย่างเข้า สิบแปด แล้วนะครับ ก็จะเริ่มเป็นสาวแล้ว อยากจะรู้ความคิดเห็นของวัยรุ่น แล้วก็ การใช้ชีวิตต่อไปเป้าหมายในชีวิตเรามีอะไรบ้าง ก็อยากจะให้ ลูกสาวเนี่ย พูดคุยแล้วก็ เสนอแนะให้ฟังหน่อยครับ อยากจะรู้จักความคิดของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะครับ ว่า มีความคิดเห็นยังไง แล้วก็มี ความคิดแล้วก็มีเป้าหมายอะไรบ้างในชีวิตนะครับ น้องอลิสา ช่วยพูดคุยแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆด้วยครับ
ค่ะก็เป้าหมายในชีวิตของหนูนะคะก็ก็ช่วงนี้ทุกคนก็รู้กันใช่ไหมคะว่าช่วงนี้เป็นยุคโควิดค่ะซึ่งทุกคนก็จะต้องมีแผนในชีวิตที่หลายๆหลายๆหลายๆแผนนะคะเพื่อที่จะเพราะโลกเรามันก็แบบไม่แน่นอนถูกไหมคะก็อย่างของหนูหนูอายุสิบเจ็ดแล้วซึ่งจริงๆตอนหนูอายุสิบห้านะคะหนูมี plan ว่าหนูจะต้องหนูจะต้องไปเรียนต่อที่อเมริกาค่ะแล้วก็ เอ่อย้ายไปอยู่ที่นู่นใช่ไหมคะเพื่อไปเอ่อแลกเปลี่ยนชีวิตแล้วก็คือพ่อแม่แล้วก็ทางครอบครัวเขาอยากที่จะให้หนูไปเอ่อพัฒนาแล้วก็ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะก็แต่ทีนี้มันเกิดเอ่อโควิดขึ้นมา วิกฤตนี้ก็ทำให้หนูต้องเปลี่ยนแผนค่ะแผนของหนูในตอนนี้ก็มีอยู่สองทางนะคะคือทางที่หนึ่งตอนนี้หนูก็กำลังจะหนูเรียนอ่า อ่าเขาเรียกว่าสอบ จี อี ดี ค่ะเป็นการสอบเทียบของอเมริกาค่ะ ซึ่งมันก็จะจบเร็วกว่าอายุหนูนะคะก็อย่าง ตอนนี้ก็กำลังศึกษาแล้วก็กำลังจะไปสอบค่ะซึ่งถ้าหนูสามารถสอบผ่านนะคะก็หนูก็จะยื่นคะแนนไปที่อเมริกาเลยค่ะก็คือเหมือนจะไปกับตัวหนูเองค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์นะคะหลายๆอย่างแล้วก็ ถ้าสมมติว่าหนูสอบผ่านแล้วหนูก็มีสองแผนที่ว่าจะไปอเมริกาเลยหรือว่าจะต่อที่ประเทศไทยค่ะก็ดูไว้สองที่ค่ะก็อยู่ที่ตอนนี้ก็ต้อง เอ่อเตรียมตัวเรียนหนังสือเตรียมตัวที่จะสอบเข้าก่อนค่ะ
อืมสุดยอดนะครับอันนี้ก็คือ เอ่อความคิดของน้องซึ่งเขาก็จะจัดการชีวิตของตัวเองอะนะครับว่าจะเดินไปทางไหนและอยากจะทำอะไร แล้วก็เป้าหมายในชีวิตที่แบบว่า อยากจะทำเลยเนี่ยคืองานประเภทไหนครับที่คิดไว้
ก็เป้าหมายของหนูเลยก็ถ้าหนูก็อยากเรียนเกี่ยวกับทางด้าน business ค่ะ ก็กำลังดูว่าอาจจะเรียนพวก เอ่อ marketing ค่ะก็สนใจในด้านนี้มากๆค่ะสนใจเกี่ยวกับธุรกิจมากๆค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะศึกษามากขึ้นเพิ่มขึ้นในด้านนี้ค่ะเป็นพิเศษ
ว้าวสุดยอดเลยครับนี่แหละครับ เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับ <laughs> ก็ลูกสาวด็อกเตอร์กากก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ อยากจะถามน้องอลิสาว่า อ่า การใช้ชีวิต ในวัยของเราเนี่ยถือว่า ยากไหมครับทุกวันนี้หรือว่าเอ่อมีความคิดเห็นยังไง
หนูว่ามันก็ มันก็ยากหรือว่ามันก็ห้าสิบห้าสิบนะคะเพราะว่าเหมือนทุกคนก็ต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคะว่า แบบครอบครัวแต่ละครอบครัวมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะอยู่ที่ความคิดของเราด้วยค่ะว่าเราจะคิดไปในทางที่บวกหรือในทางที่ลบนะคะแต่สำหรับหนูหนูคิดว่าหนูชอบนะคะหนูมีความสุขมากกับ เอ่อวัยนี้สำหรับ สิ่งที่หนูมีอยู่ค่ะซึ่งหนูก็ยอมรับว่าก็มีเอ่อมีแบบความคิดแบบทางลบบ้างแต่ว่าหนูเป็นคนที่เหมือนหนูไม่หนูคิดบวกอยู่ตลอดค่ะเพราะเพราะว่าก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่จะคอย support หนูตลอดแบบว่าหนูอยากเรียนรู้อะไรเขาจะให้หนูแบบเดินตามนั้นไปเลยให้หนูลองผิดลองถูกเองค่ะซึ่งหนูก็ ก็ก็ดีนะคะเพราะว่าเหมือนเขาก็ท่านเขาก็เข้าใจเราดีค่ะก็คอยแบบแต่ถ้าเราไปในทางที่ผิดก็เขาก็จะ เตือนคอยเตือนบ้างแต่คือไม่ได้สั่งให้เราห้ามนะคะเขาก็อยากให้เราเรียนรู้ชีวิตด้วยตัวตัวของเราเองค่ะ
อ่าสุดยอดครับ นี่แหละครับ ลูกสาวด็อกเตอร์กาก ซึ่งจริงๆเราไม่ค่อยได้คุยกันนะครับในในส่วนของการใช้ชีวิตทั่วไปก็จะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ ก็วันนี้ก็ได้รับรู้ความคิดเห็นของเขาเล็กๆน้อยๆ ผ่านคลิปนี้นะครับ แต่ว่า คลิปหน้าเนี่ย ผมคิดไว้ว่าอาจจะเจาะประเด็นให้มันมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า อยากจะลงในรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่ากลัวมันจะคลิปยาวเกินไป วันนี้เราเราพูดคุยกันแบบสดๆ แบบไม่มีสคริปต์นะครับ ก็ถือว่า สุดยอดสุดยอดแล้วก็ ลูกสาวก็ได้มาเติมเต็มสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ผมสรุปคลิปนี้นิดนึงว่า วัยรุ่นสมัยนี้นะครับ มันก็เขาก็อาจจะเป็นตัวของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ย หรือผู้ปกครองทั่วไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือไปชี้นำมากเกินไปนะครับ ก็อาจจะให้เขาได้คิดเองทำเองเรียนรู้เองแล้วก็ ประสบปัญหาเอง เขาจะได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตมาใช้ชีวิตของเขานะครับ แล้วก็ต่อวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอลิสาที่มาแบ่งปันในคลิปเล็กๆของป๊าป๊านะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปหน้าจะได้รับโอกาสที่จะ มา พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะเจาะประเด็นสักเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันอีกแน่นอน รู้แล้วว่าลูกสาวคนนี้พูดได้ดีมาก <laughs> แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปได้เจอกันแน่ครับครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับคลิปเล็กสำหรับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน เดี๋ยวถ้าสนใจยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องด็อกเตอร์กาก แล้วก็ <coughs> ช่วง ด็อกเตอร์กาก Talk ก็จะจะตะเวนไปพูดคุยกับบุคคลในครอบครัวก่อนนะครับว่าใครพร้อมที่จะให้ผมสัมภาษณ์แล้วก็ได้พูดคุยกัน วันนี้ ก็ขอขอบคุณน้องอลิสาครับ ลูกสาวคนโตครับ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรก่อนจากกันมีอะไรฝากไว้ไหมครับ สักนิดหน่อย
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
<laughs> สำหรับเพื่อนๆครับก็ฝากได้ครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่ เพื่อนๆที่อยู่ในวัยเดียวกัน มีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหม
เอ่อก็หนูก็อยากจะบอกว่าการที่เราเป็นวัยรุ่นแบบนี้นะคะเราก็ไม่ต้องไปแบบคิดที่จะน้อยใจหรือว่าคิดเสียใจนะคะที่แบบพ่อแม่อาจจะดูไม่สนใจเราหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนมองที่ว่าท่านมีความแบบท่านอยากให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็อยากให้เราที่จะเพราะว่าถ้ามองในมุมจริงๆเราก็ไม่ได้อยู่กับท่านตลอดไปถูกไหมคะเราก็ต้องมีชีวิตของเราซึ่งเราก็อยากให้ เอ่อเราที่จะเข้าใจ ท่านเหมือนกันค่ะเพราะว่าพ่อแม่เราก็ทำงานหนักถูกไหมคะก็ควรจะแบบช่วยกันไปช่วยประคับประคองกันค่ะเพื่อมันจะได้สมบูรณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าวสุดยอด
Perfect
perfect
โหปะหนูก็ตื่น
ได้แล้ว